เรามาพบกันในช่องเมียช่างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาอยู่กับมัดไฟค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองช่วยอธิบายนะคะ วงจรนี้ยังไม่เคยลงคลิปเลยนะคะ แล้วนี่คือมัดไฟที่ลูกค้าส่งมามีสองตัวนะคะ ตัวนี้คือตัวที่ตัวเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปรียบเทียบตัวเดิมกับตัวที่พันใหม่ มันจะแตกต่างกันยังไง แล้วก็ระบบไฟระบบมัดไฟของมอไซค์เขาไล่กันยังไงนะคะ ไล่สายไฟยังไง เดี๋ยวให้ช่างทองช่วยอธิบายเลยค่ะ
อันนี้คือวงจรของมัดไฟนะครับ ชุดนี้คือตัวปลั๊กสามตานี้นะครับ ปลั๊กสามช่องเนี่ยนะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดแปดก้อนนะครับ แปดก้อนก็จะมีนี่นะครับวงจรนะเป็นซีรีส์ยาวๆนะครับแล้วก็ออกมาสองเส้น สีขาวๆใหญ่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็นวงจร มาตรงปลั๊กตรงข้ามกันเนี่ยนะครับส่วนตัวบนสีเขียวสีเขียวมาจากตัวนี้ครับ มาจากชุดจุดระเบิดนะครับ เป็นคอยด้านหนึ่งของชุดจุดระเบิดนะครับตัวนี้เอามาเปิดสัญญาณนะครับ ตัวจุดระเบิดนี้ เวลาเราสตาร์ทเขาจะมีไฟ ออกมา ประมาณเจ็ดสิบโวลต์นะครับ นี่นะครับประมาณเจ็ดสิบโวลต์ขึ้นลงนะครับ แล้วแต่เวลาเราเร่งนะ แล้วก็ สีเขียวสีขาวนี่ก็ เป็น คอยสำหรับจุดระเบิดนะครับเขียวขาวนะ ส่วนแดงดำเป็นจับสัญญาณเซ็นเซอร์นะครับแดงดำเป็นชุดนี้นะ ครับ เราก็จะมาดูไฟปกตินะครับ ถ้าเราจะดูว่าระบบไฟรถเราปกติไหมให้เอามิเตอร์โวลต์แบบนี้นะครับมาวัดดูนะตอนนี้ สิบสองจุดหก นะครับ ไฟชาร์จมาจากชุดนี้นะครับไฟชาร์จนะ โดยใช้ตัว คอยจุดระเบิดเป็นคำสั่งมานะครับสีเขียวเป็นคำสั่งนะครับ สั่งเปิดกล่องให้มันชาร์จนะครับเดี๋ยวเราลอง แต่ว่าตัวตัวนี้มันตัวนี้เราจะมาลองให้ดู ลองให้ดูนะครับตัวมันมันไม่ใช่ของรุ่นนี้นะครับแต่ว่า
ตัวที่ถืออยู่เป็นของรถญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แต่ว่าช่างทองจะจำลองให้ดู
ลักษณะการทำงานจะเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน
ลักษณะการทำงานเหมือนกัน แต่ไดตัวที่ถืออยู่เป็นไดมอไซค์รถญี่ปุ่นรถแต่งเขานะคะเนาะแต่จะมาจำลองให้ดูนะคะ การทำงานของคอยมอไซค์เนาะ เพื่อให้เห็นภาพนะคะ ไฟชาร์จจะไม่เกินสิบสามนะคะ
จะไม่เกินสิบสี่ครับจะไม่เกินสิบสี่เขาจะชาร์จอยู่ที่สิบสามกว่า
จะ จะอยู่ที่สิบสามกว่าไม่เกินสิบสี่นะคะ ฟังเสียงเครื่องนะคะ ว่าช่างทองเร่งเครื่องแล้วนะ
นะครับ ถ้าของใครมีปัญหามันจะชาร์จอยู่ที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ดังนั้น ถ้าชาร์จ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แสดงว่าต้องมีปัญหาที่ระบบสายไฟหรือระบบ กล่องชาร์จอาจจะเสียอาจจะช็อตนะครับ ต้องเปลี่ยนกล่องชาร์จนะครับ
ถ้าระบบไฟ ปกติจะอยู่ที่ไม่เกินสิบสี่นะคะ
ครับ มันหลักๆเลยถ้าเวลาเราฟรีเครื่องเนี่ยจะอยู่ สิบสาม แน่นอนเลยครับ สิบสาม เราเร่งถึงจะขึ้น สิบสาม เกือบเกือบ สิบสี่ นะครับ สิบสาม ปลายนะ นี่นะครับ ขึ้นมา สิบสี่ เป๊ะเลย นี่นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมัดไฟที่เราพันใหม่กันนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างทองลองให้ดูแบบไม่มีรถนะคะ ลองยังไงปะตามไปดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งทำงานเสร็จเลยนะคะ เพราะว่า เป็น เอฟ ซี ในช่องเนาะส่งมานะคะ แล้วก็ สอบถามรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะนะคะ ช่างทองก็เลยทำคลิปเพื่อให้เห็นภาพนะคะ แล้วก็ลงคลิปเพื่อเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ คลิปนี้ คลิปมัดไฟแบบนี้เมียช่างยังไม่เคยทำคลิปฝากแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆค่ะ ถ้าแชร์ไปแล้ว ท่านที่เขากำลังมีปัญหาจุดนี้อยู่ แล้วเขาเห็นคลิปคลิปนี้แล้วทำให้เขาทำงานเสร็จนะคะ งานเขาเสร็จสำเร็จสำเร็จก็คือเราได้บุญนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้เป็นเป็นคลิป แก้ปัญหาแก้งานและบอกจุดที่ บางท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะนะคะ อธิบายนะคะ
เราก็จะมาวัดตรงเส้นนี้นะครับ เส้นเขียวเส้นขาวนะ ชุดจุดระเบิดเนี่ยนะว่า เวลาเราอยากรู้ว่าชุดจุดระเบิดเรามีปัญหาไหม เราจะได้ไม่ต้องถอดออกมานะครับ ให้เสียเวลานะ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ
ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ ตัวที่มากับรถเนาะลูกค้าส่งมาสองตัวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อันนี้นะครับ
ช่างทองตัวนี้ตัวเดิมที่จะลองให้ดูตัวแรกคือตัวเดิมนะคะ ไม่งงนะนี่คือตัวที่ช่างทองพันเสร็จแล้วนะคะ ให้สังเกตมิเตอร์ดีๆนะคะ ว่าความแตกต่างมันมีมากน้อยแค่ไหนเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ
เราก็ใส่
ลูกค้าส่งมาให้ทั้งชุดเราก็จะลองง่ายนะคะ
ใส่เขียวกับขาวไว้แล้วนะครับ
ทำงานง่าย นี่ค่ะ เดี๋ยวดูที่หน้ามิเตอร์กันนะคะ ตัวนี้ตัวเดิมค่ะ ตัวนี้ไม่ได้พันใหม่นะคะ ไม่ได้พันไม่ได้พันขดลวดใหม่นะ นี่นะคะ
นี่นะครับ
ดูมือที่ช่างทองหมุนนะคะ
ตัวนี้เราก็ตั้งเป็น เอ ซี นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไฟเขายังไม่มีขั้วนะครับ ก็เราตั้งเป็น เอ ซี ก็ได้ที่ สิบ นะครับ สิบ สิบ โวลต์นะ ปลั๊กหลุดนะครับ
เดี๋ยวนะคะ กล้องจับไม่ได้
เวลาเวลาวัดเราจะไม่จิ้มหน้าปลั๊กนะครับเพราะเดี๋ยวปลั๊กลูกค้าเสียนะจิ้ม
เวลาวัดอะเวลาเรา service เราซ่อมให้เราจิ้มข้างหลังนะคะ อย่าจิ้มหน้าปลั๊กนะคะ เดี๋ยวระบบเสีย เดี๋ยวค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะช่างทอง มันมีแสงสะท้อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ น่าจะดีขึ้น โอเค
เราหมุนแค่เท่าที่มือเราหมุนได้นะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไปลองตัวที่ช่างทองพันนะคะ แล้วเรามาดูเกวัดกันเนาะ นี่คือตัวที่พันนะคะ นี่คือตัวเดิมนะ
เราก็จะแค่ลองประมาณนี้นะครับ
คือตัวที่ช่างทองพัน
เพราะว่าถ้าลองเยอะเดี๋ยวมันจะ เกิด ก็จะ เกิดการชำรุดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง center นะ นี่นะครับ นี่นะครับ แค่มือหมุนได้นะครับ ก็ เป็นว่า ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวคอยจุดระเบิดเสียไหมก็เช็คอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวกล่องชาร์จนะครับ
นี่ค่ะ
ตัวกล่องชาร์จก็ เมื่อไฟจุดระเบิดมาแล้ว ตัวนี้เขาจะมาเปิดกล่องชาร์จนะครับ ส่วนคอยทั้งหมดแปดคอยนี่ถ้าไม่ช็อตไม่ไหม้ไม่ดำนะครับ เขาจะมีไฟจ่ายออกนะครับ เมื่อเครื่องติดนะครับ เมื่อเครื่องสตาร์ทติดแล้ว ไฟจะมารอที่นี่นะครับ เพื่อตัวเนี้ยเป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่ง คำสั่งมา ไฟตัวนี้มา เขาก็จะเปิดนะครับ เปิดเพื่อทำการชาร์จ ไปที่แบตเตอรี่นะครับ ก็การชาร์จแบตเตอรี่ก็ที่ลองให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมแชร์คลิปให้เมียช่างด้วยนะคะ เมียช่างจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ